สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นสมเด็จองค์ปฐม หลวงพ่อฤาษีลิงดำ รุ่นครบรอบ หนึ่งร้อย วันมรณภาพ ออกเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะ ตามข้อมูล มวลสารจะมีพระคำข้าวนะคะ แล้วก็จะมีผงเกศาของหลวงพ่อฤาษีลิงดำผสมอยู่ค่ะ สภาพองค์พระมีความสวยสมบูรณ์เทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทนะคะ มีความใกล้เคียงกันเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ก พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ทัก Messenger ได้ค่ะ สำหรับราคาเป็นราคาที่เปิดนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะต่อรองได้นะคะ ซื้อหลายองค์ก็ต่อรองได้อีกนะคะ แล้วก็จะมีราคาเหมาลดให้พิเศษอีกค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ